นักเรียนทั้งหมดทำความเคารพ สวัสดีค่ะครับคุณครู
สวัสดีค่ะนักเรียนชั้นป .4/1 ทุกคนนะคะ ครูขอเช็คชื่อก่อนนะคะ เด็กชายชนที
มาครับ
เด็กหญิงสายรุ้ง
มาค่ะ
เด็กชายต้นกล้า
มาครับ
เด็กหญิงน้ำใจ
มาค่ะ
วันนี้นะคะก็มาพบกันทุกคนเนาะ เป็นไงกันบ้างคะนักเรียน เมื่อเช้านี้มีใครตากฝนมาโรงเรียนบ้างคะ จะเห็นได้ว่าช่วงนี้นะคะ สภาพอากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยนะคะ ช่วงนี้ก็เข้าฤดูฝนกันแล้วนะคะ นักเรียน ครูก็อยากจะฝากเรื่องการดูแลสุขภาพของตนเองนะคะ ครูก็อยากให้นักเรียนทุกคนนะคะ ดูแลสุขภาพของตนเองนะคะ อย่าไปตากฝนนะคะ จะทำให้ไม่สบายได้นะคะ แล้วก็เวลาจะออกไปไหนนะคะ ก็พกร่มนะคะ ติดตัวไปด้วยนะคะ และอีกเรื่องหนึ่งที่สำคัญมากที่ครูอยากจะฝากนั่นก็คือ เรื่องโรคภัยไข้เจ็บนะคะ นักเรียน โดยเฉพาะโรคไข้เลือดออกนะคะ เพราะว่าเมื่อฝนตกลงมานะคะ ก็จะทำให้น้ำขังนะคะ เมื่อน้ำขังแล้ว ก็จะทำให้ยุงนะคะ มาวางไข่นะคะ ช่วงนี้ก็จะเห็นได้ว่ายุงนะคะ ชุกชุมมากเลยนะคะ และอีกเรื่องหนึ่งที่สำคัญมากๆเลยนะคะ นั่นก็คืออุบัติเหตุบนท้องถนนนะคะ นักเรียน เวลานักเรียนจะใช้ถนนหรือขับรถนะคะ ก็ขอให้นักเรียนนะคะ ระวังกันด้วยนะคะ อย่าขับรถเร็วจนเกินไปนะคะ เพราะว่าถนนมันลื่นนะคะ นักเรียน สำหรับวันนี้นะคะครูก็ขอจบการโฮมรูมเพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ
นักเรียนทั้งหมดทำความเคารพ ขอบคุณค่ะครับคุณครู